เด็กๆมาเรียนอย่างเงี้ย มันเป็นโอกาสที่แบบเป็นโอกาสทองที่มากกว่าทองอีกเลยอ่ะคือ
เป็นโอกาสที่รัตนะนะ
อืม
เป็นโอกาสที่เข้าถึงความเป็นรัตนะ แต่บางคนยังไม่เห็นคุณค่าเลยเนี่ยเนาะเป็นโอกาสที่หาไม่ได้แล้วลูก เป็นโอกาสยิ่งกว่าโอกาสทอง เพราะว่าถ้าแค่ลูกเข้าใจการปรับธาตุสี่ลูกก็สามารถที่จะอยู่ในโลกได้ระดับดีระดับหนึ่ง ลูกขา คนเราเนี่ย โอกาส มีแล้ว ไม่มีอีกนะ พรุ่งนี้ก็จะไม่เหมือนวันนี้ เวลาต่อไปก็จะไม่เหมือนขณะนี้ เวลาที่ลูกก้มหน้า ลูกอาจจะปรารถนา ในสิ่งที่ไม่ใช่ดีงามเท่าไหร่ แต่เวลาที่ลูกเงยหน้าขึ้นมาฟังพระธรรม นั้นคือโอกาสที่ลูกจะข้ามพ้นจิตที่หยาบกระด้าง บางคนนั้นก้มลงเพื่อขีดเขียนนั้นคือดี แต่บางคนนั้นก้มลงเพื่อหนี เพื่อไม่อยากฟัง นั้นก็เป็นสิ่งที่ลูก ได้ ผลตามที่ลูกคิดลูกกระทำโอเคนะ ไม่มีใครทำให้เราเลย ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนได้ที่หนึ่ง ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนหน้าตาดี ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนเรียนเก่ง แต่เพราะเหตุที่เราต้อง ทำให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้น้องเล็กอยู่ข้างหน้านะคะ น้องเล็กอยู่ข้างหน้า น้องเล็กก็พยายามที่จะฟัง เพราะว่ายังเล็กอยู่นะคะ การเข้าใจ